จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมต้องมาทำงานเซเว่นในตอนกลางคืนที่โคตรจะปวดหัวและต้องเจอกับอะไรก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะนะเจอทั้งโจรปล้นทั้งผีหลอกคืนนี้ผมจะอยู่ถึงเช้าหรือเปล่าโปรดติดตามในคลิปนี้ได้เลย Let's go เติมอะไรเนี่ย เติมกัน ไอ้จ๊ะเอ๋ด้วย ตอนนี้ มันดูเหมือนกระสุนญี่ปุ่นบางชนิดเพิ่งเป็นแบบพิเศษปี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 กูอะไรแอบมองกูใส่แม่ม ว้าว ไอ้โจรโจรโจรเอ้ากรุณาอย่าเอานารุโตะไอ้เหี้ยดื้อดื้อเอาละนี่คือสถานที่ที่ผมต้องทำงานสินะโอ้วันนี้เป็นครั้งแรกในกลางคืนของฉันเลยไงหวังว่าจะมีคนซื้อไม่กี่คนเพราะว่าฉันนอนไม่เพียงพอนี่ไม่นอนก่อนเหรอ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ผมเองนะครับ Phone zy เช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำการเป็นเอ่อเป็นพนักงานกะดึกของเซเว่นตอนตีสามเฮ้ยแต่ว่าถ้าว่าเสียงมันดังจังวะ กฎของการเป็นพนักงานเซเว่นตอนตีสามเอาละภารกิจของเราก็คืออะไรเอ่ยผมเข้ามาแล้วผมต้องทำอะไรต่อวะเนี่ยเออคืออะไรเอ่ยผมต้อง ม็อบ ม็อบนี่นะเอ้ยใครมาโอ้โหใครมาแล้วอ้วกแตกเนี่ย อืมอืมเป็นผมได้ลางานมาเก้าวันแล้วสงสัยได้งานใหม่แล้วมั้งเนี่ยโอ้ย ชีวิตผมต้องมาทำงานแล้วใครมาขี้แตกตรงนี้เนี่ยโอ้โหเอาละภารกิจของเราก็คือต้องถอดถังขยะออก ผมเดานะถังขยะ Nope. อ๋อนี่ไงถังขยะแล้วไม้ม็อบเอ้าเฮ้ยวาร์ปกลับอยู่กับพี่เฉยเลยเอาละมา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  ต้องทิ้งถังขยะก่อนเอาละผมมีผมมีสองมือเลยผมถือได้มือเดียวมันคืออะไรกันแน่วะ ถังขยะ อ่ะจิ้มจิ้ม จิ้มเฮ้ยทิ้งดิทิ้งแล้วทิ้งแล้วไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหมไม่มีนะมันมันก็ไม่มัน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 ไม่ใช่เกมผีแล้วครับทุกคนมันคือเกม ที่เราจะต้องทำความสะอาดเซเว่นอะไรประมาณนี้นะปลอบใจตัวเองก่อนนิดนึง <laughs> เสียงอะไรวะเฮ้ย ใครมานอนกลนตรงนี้แหละแต่ก็ป้าบเขาให้เลยเนี่ยเดี๋ยวเอา สากกระเบือจะเตะยัดหน้าเขาให้เลย โอ้โหและครูทำให้ฉันกลัว ไม่กลัวละครับ ตกใจไอ้บ้าและคูณอะไรอยู่แถวนี้เนี่ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ฮัจะเอ๋ไม่มีใช่ไหมฮะแน่อย่าเลยเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ไปประตูแป๊บหนึ่ง ผมกลัวว่ะอ่านนี่เอาล่ะตรวจสอบกล้องเก็บประตูปิดฮะ เก็บประตูปิดหรือฮะ น่าจะต้องเปิด แค่อย่างเดียว เอาละเฮ้ยเจอแมวด้วยแฮะแมวทำงานในบริษัทกลางคืนทุยทำงานเซเว่นไฟเว่นกลางคืน เฮ้ยใครเข้ามาในร้านนะแป๊บหนึ่งเฮ้ย แป๊บ โอ้สวัสดีครับลุงลุงนี่โอ้โห ลุงลุงครับคุณลุงต้องการอะไรครับให้ผมช่วยหาไหมครับโอ้โหลุงเมินกูเฉยเลย เอาจ่ายตังค์ลุงจ่ายตังค์แล้วว่ะเฮ้ยไปเก็บตังค์ลุงดีกว่าสวัสดีครับลุงลุงซื้ออะไรสามกระป๋องฉันต้องการแค่แค่แค่นี้นะแต่คุณเป็นหนี้สิบเจ็ดดอลลาร์แล้วนะครับ ฉันลืมกระเป๋าตังค์อ่ะจ่ายทีที่หลังได้ไหม จ่ายทีหลังอะไรเราไม่กูไม่จ่ายอ่าคุณเป็นแบบไหน ฉันจะจำมันได้ กูไปละสัตว์เอ้ยเสียเหล้าก็ไม่ได้หิวเหล้าจะตายหาแล้วโอ้ยไปหาเมียเมียก็ด่ากูอีกตายหาไอ้บ้าเอ้ยไปไปไปกลับกลับกลับโอ้แย่แย่แย่ร้านนี้ไม่อยากมาซื้อเด้ออ้าวเฮ้ยแล้วกูเกี่ยวอะไรเนี่ยร้านมันแพงก็เรื่องของร้านดิมันเกี่ยวอะไรกับกู แล้วก็แล้วก็ไปจ่ายตังค์กี่เดือนแล้วเนี่ยลุงลุง ผมต้องไปเติมสต็อกลูกค้าอีกเมื่อกี้มึงหยิบขวดเหล้ามาแต่มึงให้กูเติมอะไรเนี่ย เติมครับ ตกใจจังเลยโอ้ตกใจมากเลยครับอือกูมีมือสองข้างกูติดข้างเดียวสงสัยเป็นพิการแน่เลยพนักงานพิการโอ้โหโอ้ย กูเนื้อใจเนื้อใจจริงๆเลยเนี่ยโอ้ยทำไมเป็นพนักงาน ต้องทำอะไรยากยุ่งยากขนาดนี้ด้วยเว้ย
Two thousand years later.
เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมเหลือชิ้นเดียวแล้ว จึ๊บก็ให้เรียบร้อย ครบเรียบร้อยแล้วผมวางอันนี้เสร็จผมก็น่าจะได้นอนแล้วนะใช่ไหม ใช่ไหมมาเลยมาวางสุดท้ายดีกว่าปั๊บเขาให้ เฮ้ยเออนี่ไงวางไปเลย เอาละเฮ้ย ไอ้โหลนนี่ใครวะเฮ้ยลุงโหลนครับลุงต้องการอะไรครับลุงโหลนลุงเป็นผีวิญญาณเลย ไอ้ใจเอ๋ด้วย กลิ่นคุณเหมือนฤดูใบไม้ผลิ ขอบคุณที่ชมครับผมก็เพิ่งไม่ได้อาบน้ำมาประมาณสามสิบวันก็ให้แล้วโอ้ ขำอะไรวะโอ้ ปึ๊บปึ๊บไม่มีอะไรใช่ไหมฮะปั๊บปั๊บเป๊ะแป๊ะปึ๊บปึ๊บ จึ๊บจับเฮ้ยใครเข้ามา เฮ้ยลูกค้าเข้ามา โอ้สวัสดีครับเจ๊โอ้เจ๊เดินมา เจ๊ปวดขี้หรือเปล่า ทำไมเจ๊เก่งตู่อย่างนั้นเจ๊ มาผมเลือกอะไรให้ไหมเนี่ยโอ้โหเจ๊ได้สระผมบ้างไหมเนี่ยเอ้ยแต่ต้องตัวฉัน โอเคครับผมกูรอกัน โอ้ my god มันเอาไอติมผสมกับ เนื้อหมู ไอติมรสเนื้ออย่างนั้นหรือเนื้ออะไรล่ะเฮ้ยมันเริ่มน่ากลัวทุกวันทุกวันละไอ้ทุย อืมไม่มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งโอเค เอาผมไปดูเจ๊ดีกว่าเจ๊จะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า อืมสวัสดีครับเฮ้ยตรงนี้มีห้องน้ำหรือเปล่าวะผมอยากเข้าห้องน้ำโนบุได้บ้าไปแล้วผู้จัดการได้ถามหลายอย่างกับสิ่งเหล่านี้ มันดูเหมือนกระสุนญี่ปุ่นบางชนิดฉันไม่รู้แน่นอนเอาละ มันเป็นกระสุนตรงไหนเอ่ยมันคือยันนะมันเป็นยันภาษาชิงชงเชาฉี อืม โอเค ไม่ไปดีกว่า มันว่าชิโนบุเอ้ยไม่ใช่โนบุจะได้วางอะไรเหมือนกับแกแบบ เป็นพนักงานคนเก่าฮะแล้วก็ ขังตัวเองไว้ในห้องน้ำแล้วก็อาจจะเอายันไปแปะกันอะไรสักอย่างซึ่ง เพอเจอร์ไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรหรอกชื่อเพอเจอร์ไอ้เพอเจอร์เพอเจอร์ตั้งแต่กูมาทำงานไอเซเว่นน่ะกูไม่เคยเจออะไรที่มันปกติสักครั้งเลยนะเว้ย คือจะมีตาแก่เซ็นเหล้าไม่ยอมจ่ายตังค์บิดตังค์แล้วก็บีตาแก่แอบมองทำมองด้วย อะไรครับเจ๊จ่ายตังค์แล้วครับเจ๊อะไรเอ่ยมาอันไหนของมึงอะ เจ๊ของมึงอะเจ๊ทำไมทุกอย่างถึงแพงอะที่นี่อะซื้อที่ร้านนึงไม่แพงกว่านี้เลยนะ ขอโทษครับผมผมเป็นคนขายครับผมไม่ใช่คนซื้อเอ้ยทุยผมเป็นคนขายครับผมไม่ใช่คนเอ่ออ่ะอ่ะเอา มึงเป็นลูกกะหรี่เอาด่ากูลูกกะหรี่เฉยเลยโอ้ย เดี๋ยวตืบ เดี๋ยวตืบเขาให้เลย มันไม่มีอะไรใช่ไหมสวัสดีครับอ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า เฮ้ยเจ เจครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีผู้ชมทุกท่าน โอ้สวัสดีครับอะไร เอาเฮ้ยไฟไหม้เอาเฮ้ยเวรกรรมไฟมาไหมอะตอนนี้วันนี้ กูไม่เคยเจออะไรปกติสักครั้งเลยดีรถดับเพลิงมีแบบพิเศษปิ้ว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  เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงแมงวีอะไรอยู่แถวนี้วะเนี่ย อะไรอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ใครมาทำมองกูเนี่ย เฮ้ยไอ้โจรกูขออยู่ดีๆของกูได้ไหม มึงเป็นคุยอะไรแอบมองกูใส่แม่ม ว้าว ไฟดับเฉยเลยเอาละ เปิดวิทยุ ไฟดับฉุกเฉินเวลาเที่ยงคืนสิบนาที เนื่องจากความล้มเหลวของเทคโนโลยีสถานีจึงทำให้ไฟฟ้าดับลง อ่ะ รายงานว่าแหล่งจ่ายไฟถูกขัดเป็นเวลาการตัดเชื่อมต่อของไฟฟ้าแรงสูงหนึ่งร้อยสิบ เค วี ทำงานใต้หน้าเรียกร้องความช่วยความบริโภคจัดการไอเทสรายงาน และข่าวอื่นๆของวันนี้ เรารู้นะคุณกำลังฟังอะไรอยู่ ย้ำอีกครั้งมันอยู่ข้างหลังคุณ is behind you อะไรอยู่ข้างหลังกูล่ะเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรร้องวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊ อะไรเอ่ยอะไรยังไงสวัสดีครับสวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นวัดวัด เฮ้ยเสียงใครร้อง เฮ้ยผีหลอกใครวะ ใครไม่กี้แต่เอ้ยใครขี้แตกตรงนี้ครับเข้าห้องน้ำได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับใครขี้แตก ขยะสามารถติดไฟได้ต้องดับเอ้าสวัสดีครับเจ๊เอาอะไรเนี่ยเจ๊มาโผล่หน้าหน้ากูเลย ขยะสามารถติดไฟได้ต้องดับไฟโอเคดับเรียบร้อยแล้วทำไงต่อเอ่ย มันไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหมเนี่ยโอ้โหกูกลับบ้านได้ยังวะเนี่ย โอ้เพิ่งเที่ยงคืนเองเหรอ เอาล่ะ เกิดอะไรขึ้น ว้าว มาสองรอบเลยเหรอ โอ้โหเจ๊คือเจ๊ผม คือเจ๊มาด่าผมมาของแพงนะเจ๊ยัง ยังจะมาหลอกผมอีก เจ๊เจ๊ครับ อ่ะไฟมาแล้วเฮ้ย ลูกค้ามาลูกค้าเข้าร้านลูกค้าเข้าร้านสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับคุณมาอ้าวอ้าวลูกค้ากูเมาอ้าวลูกค้ากูเมาไอ้นี่มันโกยเหล้าไปแล้วก็ โกยเหล้าไปแล้วก็ไปจ่ายตังค์อีกบิดตังค์กูด้วยแฮะโอ้ยสวัสดีครับนั่นเป็นอีลอนมัสหรือเปล่าวะเนี่ยอีลอนมัส ใช่เลยล่ะอีลอนมัสเอออีลอนมัสมาทำไมอีลอนมัสถึงเป็นคนขี้เมาอย่างนี้ได้สงสัยนี่คือโลกคู่ขนานของอีลอนมัส มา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 จะเอาอะไรก็รีบเลือก ซัดหน้าเขาให้เดี๋ยวมับก็ให้นั่นเนี่ย ฉันได้ทิ้งไว้เล็กน้อยแต่ก็โอเคฉันจะเอาอีก มึงเป็นหนี้สิบเจ็ดดอลลาร์อีกรอบนึงเลยนะเพื่อนถ้ารวมกับอันที่แล้วก็ ประมาณสี่สิบกว่าๆเลยนะเว้ย ใช่ฉันจำได้แต่กระเป๋าของฉันไม่มี มึงจ่ายตังค์อันเก่ามาก่อนไอ้เหี้ยเป็นคนไม่ดีเนี่ย แล้วใครเปิดประตูหลังวะเฮ้ยเป็นใครเปิดประตูหลังผมอะ เอ้ยใครใครใคร ไอ้โจรโจรโจร ไอ้โจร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  ไอ้โจรมึงเป็นอะไรโจร จะจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้เลยเอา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 กรุณาอย่าเอานารุโตะไอ้เหี้ยดื้อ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 เอา โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจตำรวจครับ เอาแล้วกูโทรหาตำรวจยังไงเนี่ยเฮ้ย กูต้องไล่เหรอโอ้โหไอ้โจรไปไหนแล้วเนี่ยไอ้ชิ้นนี้ขโมย มันบิดไปแล้วเว้ย
Two thousand years later.
เฮ้ยเป็นคนโอ้โหไอ้นี่มัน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 ปล้นเราอะทุกคนไอ้ ไอ้คนไม่ดีเอ๋ยแล้วเพื่อนกูไม่มีสักคน มึงอะมึงอะเอาไงกูอีลอนมัสเฮ้ยใครวะลูกค้าคนใหม่ เจ๊ ผมจ่ายให้มึงเจ๊อะไรครับ คนเจอสิ่งกำลังหาอยู่ เจ๊ครับช่วยผมจับโจรด้วยครับ ใช่ครับที่นี่เท่านั้นครับอืม คุณติดหนี้สี่ดอลลาร์สำหรับอันนี้ ราตรีสวัสดิ์อ๋อมันจ่ายตังค์อยู่ อืม กูเจอแต่คนไม่ปกติทั้งนั้นเลยเฮ้ยคืนนี้กูปวดหัวจริงๆเลย กูเจออะไรที่มันปกติสักครั้งบ้างหรือยังวะเนี่ย โอ้ย ทั้งเจอผีบ้างเจอขโมยบ้างกูเจอทุกอย่างกูจะ บานลูกตอนนี้ไม่ไหวแล้ว กูอยากนอนแหงๆโอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยใครน่ะเอามาตอนไหนครับเจ๊อีลอนมัส คุณทำให้ฉันกลัวคุณต้องการอะไรไอ้ที่นี่ปล้นกูแล้วมันก็มาอีกนะ สามโมงเช้าพบรถตู้เชฟโรเลตบินออกจากถนน โชคดีที่คนขับไม่รอดในระหว่างการตรวจสอบพบว่าชายที่ขับรถในสภาพมึนเมา อ้าว ฉันไม่จำเป็นต้อง อ้าวเอ๊ะในรถล่มอ้าวสมน้ำหน้าไอ้ซัดมาปล้นกูแล้วมันก็ตายหาเอง บางสิ่งกำลังมาแต่ฉันจะไม่ช่วยคุณ อ้าวเฮ้ยอะไรมา อะไรมา อะไรอะไรมาริโอเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยตัวเฮียอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ชาติหมา ไอ้จัดชิบโพงตายหาไอ้ชาติหมาอีดอก
เฮ้ยตัวเฮียอะไรวะเฮ้ย อ้าวเฮ้ย ว้าวว้าว อะไรมันต่อยกูเนี่ยฉันบอกควรจะทำเขาลดน้ำหนักได้ไหมเข้าห้องน้ำห้องน้ำ มียันกูมียันนะเว้ยเออ อย่านะเว้ยกูมียันกันผีด้วยเฮ้ย โอ้ทำความสะอาดในร้านไข่รอบหนึ่งโอ้กูเจอผีต้องมาเจออะไรอีกเนี่ย ดูเหมือนว่ากระสุนของโนบุจะยังมีชีวิตนี้หายไป ผมมันทำให้ไอ้ยันนี่มันป้องกันผีได้เว้ยแต่ว่าผมผมมาหลบในห้องนี้ก็น่าจะโอเคมันมีเลือดด้วย เอาง่ายสรุปให้ฟังง่ายๆเลยก็คือไอ้คนเมาเนี่ยมัน ตอนแรกมันมันมาเออมาเซ็นเหล้าเซ็นก็คือการ เออแบบว่า กูขอกินก่อนแล้วกูจ่ายทีหลังก็เหมือนแบบยืมยืมไว้ก่อนประมาณนั้นแล้วก็ ที่แรกมันวางแผนมากับเพื่อนมันแล้วก็มาปล้นเราเว้ยเออ มาปล้นเราแล้วพอมันออกไปได้สักพักหนึ่งก็ตายหาครับอืมนั่นแหละ ต้องทำความสะอาดตรงไหนบ้างเนี่ย พอมันตุยแล้วก็มาหาเราโอ้โหเลือดเลือดว้าวกูตกใจโอ้ยอะไรเนี่ย ชีวิตนี้กูไม่เคยเจอคนปกติสักครั้งไม่เจอสิ่งปกติไม่เจออะไรที่มันดีๆเลยอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยกูเพิ่งออกมามันยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย รอยเลือดเต็มเลยมันไม่น่าใช่ภาพหลอนแล้ว ยังมีอีกเหรอ เรียบร้อยแล้ว โอเค ดีทั้งหมดของฉันจะจบลงแล้วฉันจะได้กลับบ้านแล้วเย้ภารกิจของกูจะได้กลับบ้านสักที เอาล่ะ โอ้ ผมรอดแล้วแต่คืนนี้ ได้กลับบ้านสักทีเว้ยเช้าแล้วโว้ยเฮียจะได้หัวควายก็ไม่รู้ หัวกล้วยหัวกล้วยเย่ คุณรอดในคืนนี้และรับการเลื่อนตำแหน่งเพื่อจับโจร คุณเป็นพนักงานของเดือนแต่คุณไม่เคยตกลงที่ทำงานนี้อีกครั้งจบ ก็แง่สิเว้ยทำงานครั้งนี้อีกกูก็ต้องปวดประสาทอีกรอบหนึ่งดิกูทำแค่คืนนี้คืนเดียวยังกูทรมานมันตกนรกสิบชาติเลยโอ้โห